สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ วันนี้หัวข้อพิเศษที่เข้ามาก็คือ ไม่มีความบังเอิญนะคะ ที่คุณเข้ามาชมคลิปนี้ หัวข้อนี้ก็คือชีวิตคุณกำลังจะดีขึ้น ไม่มีความบังเอิญแน่นอน คุณคลิปนี้ดึงดูดคุณเข้ามา แน่นอนที่สุดชีวิตของคุณกำลังจะดีขึ้นแน่นอนนะคะ จากไพ่สำรับนี้นะ เดี๋ยวแม่หมอจะให้ไพ่สำรับนี้ช่วยขยายในข้อความที่แม่หมออยากที่จะบอกกับคุณเพิ่มเติมเกี่ยวกับชีวิตของคุณกำลังจะดีขึ้น มันคือจะดีขึ้นในเรื่องอะไร ดีขึ้นแบบไหน ก็ให้ไพ่ช่วยสื่อสารนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ขอดูพลังงานของคุณกันก่อน The Hangman แล้วก็สี่ดาบ ตอนนี้คุณปล่อยวางกับสถานการณ์ได้ดีมากๆเลยนะคะ ยอมรับว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีความบังเอิญ ไม่ว่าสถานการณ์อะไร คุณรู้สึกว่าคุณยอมรับได้ แล้วก็ปล่อยวางกับสิ่งเหล่านั้นได้ เพิกเฉย หรือรู้สึกว่าไม่ไปตัดสินอะไรเลยในชีวิต แล้วปล่อยให้มันเป็นไปตามสภาวะที่มันเกิดขึ้น ทำทุกอย่างให้มันดีที่สุด The Hangman บ่งบอกถึงการยอมรับ แล้วก็วันหนึ่งในการยอมรับในครั้งนี้มันจะดีขึ้นแน่นอน พลังงานแรกนะ ขออีก3ใบนะคะ 8ดาบ ราชาถือดาบ แล้วก็9ดาบ สิ่งที่บอกว่าคุณปล่อยวางได้ คุณเฝ้ารอสถานการณ์ได้ทุกอย่างมันผ่านจากกระบวนการการตัดสินใจของคุณ มันผ่านจากกระบวนการที่คุณรู้แล้วว่าโอเค ทุกสิ่งทุกอย่างมันถ้าขืนฟูมฟาย ถ้าขืนคิดมากมันไม่ทำให้ชีวิตดีขึ้นคุณรู้สึกแบบนั้น แล้วคุณเป็นราชาถือดาบในตอนนี้คือตัดทุกวงโคจรในชีวิตเลย อะไรที่มันเครียด อะไรที่มันทุกข์ อะไรที่มันรู้สึกว่าทำไมมันดองคุณแม่หมอจะพูดถึงการที่ดองความรู้สึก ดองความสามารถ อะไรทุกอย่างดองความสุขของคุณไว้ทำให้ตัวเองจมอยู่กับความคิดที่มันไปในทิศทางลบมากเกินไป คุณก็ไม่เอาอ่ะ คุณรู้สึกเป็นคนใหม่ดีกว่า นั่นแหละมันเกิดจากการแบบได้เปลี่ยนทัศนคติ เพียงเล็กน้อย มันเหมือนคลิกเดียวอ่ะ คุณได้คลิกเดียวจริงๆ แบบกดปุ่มอะไรก็ตามที่แบบตัดสินใจกดเลยไม่เอาละ กดปุ่มนี้เลย แล้วก็พอยืนหยัดเพื่อตัวเองดีกว่า หันกลับมาราชาถือดาบคือพลังงานของคนที่เด็ดขาดแน่วแน่ แล้วก็คิดอะไรแบบฉลาด คิดแบบมีประโยชน์กับตัวเอง ไม่ใช่จะเอาอารมณ์อย่างเดียวอ่ะ คือคุณใช้สติปัญญาด้วย ในเหตุการณ์ในครั้งนี้ที่เป็นผลพวงเลยที่จะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นอ่ะ มันเกิดการที่คุณได้ตัดสินใจแน่วแน่แล้วว่าคุณจะเลือกเส้นทางชีวิตแบบไหน แล้ว8ถ้วยก็คุณไม่เอาแล้ว อะไรที่มันแย่ๆไม่เอาแล้ว พอไม่คิดไม่ฟูมฟายไม่อะไรทั้งสิ้นเลย คิดแต่เรื่องดีๆแล้วตัดสินใจแน่ๆแล้วว่าฉันจะต้องมีชีวิตที่ดีนั่นคือการปฏิญาณตัวตนของคุณจากไพ่ใบนี้นะคะนี่คือพลังงานของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้เจ้าของคลิปนะคะ เรามาดูว่าชีวิตของคุณกำลังจะดีขึ้นในเรื่องใดขอให้ไพ่ช่วยบอกเพิ่มเติมนะคะชีวิตของคุณกำลังจะดีขึ้นในเรื่องใดคะ9ไม้เท้า7เหรียญ อัศวินถือดาบ5ดาบ แล้วก็ เด็กถือถ้วย6เหรียญ ชีวิตของคุณจะดีขึ้นในเรื่องใดก็คือ1เลย แน่นอนที่สุดมันมีการพัฒนา มันมีการพัฒนาการกระทำของตัวเองอะ คุณรู้สึกว่าคุณต่อสู้กับการใช้ชีวิตมาเยอะมากๆแล้วอะ กระบวนการการต่อสู้วงโคจรชีวิตของคุณอะมันผ่านการกลั่นกรองเข้ามามันเหมือนการเคี่ยวจนแบบเคี่ยวจนข้นอะข้นเหลือแต่ สิ่งที่มีประโยชน์เท่านั้นอะ อะไรที่มันไม่มีประโยชน์ให้มันระเหยออกไปหมดเลยคุณรู้สถานการณ์แล้วคุณรู้ว่าฉันจะไม่ฟูมฟายแล้วทุกสถานการณ์มันคือบททดสอบทุกสถานการณ์ที่คุณให้เรียนที่คุณได้เจอมันคือการเรียนรู้ มันคือการที่คุณจะต้องก้าวข้ามมันไปให้ได้ แล้วคุณก็ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคและปัญหา นี่แหละคือส่วนสำคัญที่ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นน่ะ เพราะมุมมองของคุณเปลี่ยน มุมมองของคุณเปลี่ยนไปจากเดิมมากๆเปลี่ยนไปจากที่คุณรู้สึกด้อยค่าตัวเองเมื่อก่อนคุณรู้สึกว่าทำไมมันเป็นแบบนั้นนะทำไมมันเป็นแบบนี้ทำไมชีวิตฉันต้องเจอแบบนั้นแบบนี้คือไปโฟกัสที่เรื่องที่เจอทีเนี้ยคุณไม่โฟกัสเรื่องที่เจอละโอเคเจอก็เจอก็คือรู้ก็คือจบไปเป็นอดีตไปหลังจากนี้ต่อไปฉันจะพัฒนาตัวเอง พัฒนาตัวเองจากปัจจุบันเพื่อให้อนาคตดีขึ้นนั่นแหละมันเป็นกลไกของไม่ใช่แค่ว่าคุณคิดสติปัญญาของคุณแบบเกิดอย่างเดียวนะแต่คุณ action ด้วยคุณได้ลงมือทำด้วยไม่ใช่แค่คิดอย่างเดียวว่าฉันจะมีความสุขชีวิตฉันจะดีขึ้นไม่ใช่แค่คิดแต่คุณลงมือทำในเรื่องนั้นด้วย ทำไมคุณถึงได้ลงมือทำแม่หมอเห็นว่าคุณก็เหนื่อยมามากพอแล้ว เก้าไม้เท้าเนี่ยบ่งบอกถึงคนที่เจออะไรเยอะมากๆอะแต่ก็ไม่เคยท้อ เนื้อตัวสะบักสะบอมเลยพูดง่ายๆแหละโอ้โหจิตใจนี่แบบบอบช้ำ เหมือนผลไม้ที่สุกแล้วโดนบีบ จนมันข้างในมันเละไปหมดแล้วอะไรแบบนั้นนะคุณเจอสถานการณ์แบบนั้น แต่คุณฟื้นฟูตัวเองได้เสมอๆคุณปล่อยวางคุณเฝ้ารอคุณใจเย็นได้มากขึ้น คุณใจเย็นได้มากขึ้นแล้วคุณก็เหมือนกับ เข้าใจว่าทำไมทุกคนที่เป็นประเด็นกับคุณหรือสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับคุณมันเกิดจากอะไรคุณเข้าใจตรงนั้น คุณเริ่มเข้าใจเหตุปัจจัยที่มันทำให้คุณเจอปัญหาทำให้ชีวิตของคุณอยู่ในระดับที่ลุ่มๆดอนๆ คุณเริ่มเข้าใจแล้วว่า คุณต้องทำแบบไหน คุณเจอแบบนี้คุณควรปล่อยวางอะไรยังไงเนี่ย จุดนี้แหละเป็นจุดที่ทำให้คุณได้เหมือนก้าวขึ้นบันไดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ คุณอาจจะได้เจอกัลยาณมิตร คนที่เขาคอยช่วยเหลือคุณ ใต้สำรับ6เหรียญเนี่ย เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือครูบาอาจารย์นำทางให้คุณไปเจอไกด์ไลน์นำทางให้คุณไปเจอข้อความ หรือนำทางให้คุณไปเจอสถานการณ์บางสถานการณ์ที่ทำให้คุณได้ปลดล็อกชีวิตได้ ปลดล็อกความคิด ได้หันกลับมากระทำในสิ่งที่ มันใช่ที่สุดของตัวคุณน่ะ คุณไม่ทำตามใครละ คุณไม่ทำตามคำเรียกร้องของใครละ คุณหันกลับมาโฟกัส ที่สิ่งที่ตัวเองต้องการ แล้วทีนี้แหละ พอคุณรู้จุดแล้วอ่ะ ชีวิตคุณกำลังจะดีขึ้น เงินดีขึ้น งานดีขึ้น ปัญหาจากคนรอบข้างคุณจะเข้าอกเข้าใจได้มากขึ้น แล้วคนรอบข้างก็จะเข้าอกเข้าใจคุณได้มากขึ้น ความคิดของคุณจะโลดแล่นอยู่ตลอดเวลา หลังจากนี้ข้อมูลต่างๆ สิ่งที่มันจะช่วยให้คุณได้เติบโตขึ้น เติบโตขึ้นน่ะ มันจะเข้ามาจากข้อความที่คุณจะได้รับข้อมูลในทุกๆวัน แล้วรับข้อมูลแล้วก็เอามาวิเคราะห์ เอามาปฏิบัติ เหมือนเป็นนักเรียนที่ดี คุณเหมือนเป็นนักเรียนที่ดี ดังนั้นการเป็นนักเรียนที่ดีก็บ่งบอกแล้วว่าคุณจะได้เกรดที่ดีมากๆ ตามที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนและเอาไปปฏิบัติ โดยที่ไม่ดื้อเลย ไม่ดื้อเลยก็ชีวิตก็ดีขึ้นแน่นอน เพราะส่วนใหญ่ครูบาอาจารย์หรือครูรุครูบาต่างๆเนี่ย เขาจะมาบอกทางให้มีชีวิตที่ดีขึ้นเสมอ ถ้าคุณเป็นนักเรียนที่ดี คุณก็สามารถเอาคำสอนของครูบาอาจารย์ต่างๆเนี่ย มาใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อให้หลุดพ้นจากความทุกข์ความเครียดได้ แล้วคุณเป็นนักเรียนที่ดีแบบนั้นน่ะ เลยทำให้ชีวิตของคุณน่ะดีขึ้น แล้วคุณก็สังเกตตัวเองได้ง่ายๆเลยว่า ถึงมันจะยังไม่โอเคมาก แต่มันดีขึ้นจริงๆ ในสิ่งที่ไพ่ออกมาเนี่ยแม่หมอเห็นเลยว่าโอเค มันยังไม่ถึงกับแบบโอ้โหจุดพีคที่สุดในชีวิตอะแต่มันดีขึ้น คุณได้ก้าวบันไดมาแล้วขั้น2ขั้นแน่นอน ขั้น2ขั้นแล้ว มาสูดอากาศข้างบนที่มันโล่งจาก จุดเดิมที่คุณยืนอยู่อะคุณสูงขึ้นมา คุณสูงขึ้นมาแล้วคุณรู้สึกว่าคุณสูดอากาศได้โล่งขึ้น เบาสบายขึ้น อากาศดีขึ้นในช่วงนี้ แม่หมอเปรียบเทียบนะ อากาศดีขึ้นอ่ะ หมายถึงเราสบายใจ เราก็สูดลมหายใจได้เต็มปอด เหมือนเราระลึกลมหายใจได้ มีเวลามีสติมากพอที่จะระลึกถึงลมหายใจได้ ไม่ไปวุ่นวายกับอะไรที่มันดูไม่โอเคสำหรับคุณแล้วอะ แล้วก็ให้ไพ่ช่วยบอกเพิ่มเติมนะคะ อัศวินถือถ้วย 7ถ้วย 6ไม้เท้า 8เหรียญ แล้วก็6ดาบ ใต้สำรับเป็น The Empress ชีวิตของคุณจะดีขึ้นสุขสบายมากขึ้นแน่นอน หลังจากนี้นะเนี่ยราชาถือดาบอัศ เนี่ยราชาถือดาบราชาถือ ราชินีถือไม้แล้วก็ The Empress เนี่ยไพ่สามใบนี้บ่งบอกอะไร ไพ่สามใบนี้บ่งบอกว่าคุณจะไปอยู่ในจุดที่บารมีของคุณนะเต็ม คนคนหนึ่งที่ บางทีที่เราคิดแม่หมอจะยกตัวอย่างนะบางทีเราคิดว่าคนคนนี้เก่งจังเลยอย่างเงี้ย เขาเก่งจังเลยเขา professional จังเลยหรืออะไรแบบเนี้ยคุณจะได้เป็นคนคนนั้น สิ่งที่แม่หมอเห็นคุณจะได้เป็นคนคนนั้น นับจากวันนี้ชีวิตของคุณเริ่มดีขึ้นแล้วแล้วมันจะดีขึ้นเรื่อยๆ มันจะมีอะไรอีกหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่คุณจะได้เปิดตาเปิด เขาเรียกอะไรเปิดโลก ทัศน์ใหม่ ทำให้คุณได้เห็นถึงอะไรหลายๆอย่างที่คุณไม่เคยเห็นเลยแล้วทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นชัยชนะจะบังเกิดกับคุณ Victory คือชัยชนะจะบังเกิดกับคุณ หลังจากนี้ต่อไปคุณไม่มีวันที่จะทำให้ตัวเองจะต้องไปอยู่ในสถานการณ์แย่ๆแล้วหรือชีวิตอะไรที่มันดูแย่ คุณรู้เหตุรู้ปัจจัยแล้วอ่ะคุณจะไม่ทำให้ชีวิตแย่แล้วมันเหมือนการที่ คุณผ่านกระบวนการการล้มโต๊ะมา ล้มโต๊ะเคลียร์ทุกอย่างเลยเริ่มต้นใหม่ โอเคเขาบอกว่า ถ้าคุณจะเปลี่ยนตัวเองได้คุณต้องเปลี่ยนจากทัศนคติ ถ้าเราเปลี่ยนทัศนคติทุกอย่างมันเปลี่ยนจริงๆมันเปลี่ยนจากข้างในไง mindset ระบบความคิด ระบบความเข้าใจหัวจิตหัวใจอะไรของเราภายในทั้งหมดเนี่ย ถ้าคุณเซตใหม่เนี่ยชีวิตใหม่เกิดขึ้นแน่นอน และสิ่งดีๆก็เกิดขึ้นแน่นอนชีวิตของคุณจะพลิกผันไป ในทิศทางที่ดีอยู่เสมอๆแล้วยังมีอะไรรอคุณอยู่อีกเยอะมากๆแล้วเป็นอะไรที่ ไม่ได้เกิดความทุกข์เลยมันมีแต่ความสุข มันมีแต่ความสุขมันมีแต่พลัง มันมีแต่พลังเงินนี่มันก็จะตามเข้ามา จากพลังงานของคุณ คุณจะเห็นถึงความมหัศจรรย์ในด้านการเงินด้วย ถ้าคุณมีจิตใจที่ดีคุณมีความสุขคุณมี vibration ที่มันสูงๆคุณจะสังเกตว่าเงินก็จะเข้ามาหาคุณด้วย มันเป็นปัจจัยของคนที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นจริงๆเท่าที่แม่หมอสัมผัสเห็นนะช่วงบารมีของคุณกำลังจะเกิดขึ้น บารมีของคุณกำลังจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ให้คุณดูชีวิตของคุณได้เลย The Empress คือจุดที่จักรพรรดินี จักรพรรดินีคือคนที่มีบุญบารมีมากๆวาสนาบารมีมากๆอ่ะ ไอ้คำว่าวาสนาบารมีมากๆในใจของคุณก็อาจจะคิดว่ามันจะสักขนาดไหนเชียวไอ้เรามันก็คนแบบนี้ไม่นะ คุณมีได้ไม่สิ้นสุด ความรู้สึกพรั่งพร้อมความรู้สึกมั่งมีวาสนาบารมีของคนเรามันต่างกันไง ดังนั้นคุณจะรู้สึกมีความสุขที่สุดเติมเต็มที่สุดคุณจะเหมือนเป็นราชินี ราชา ในชีวิตของตัวเองอ่ะ คุณจะตัดสินใจอะไรก็ได้ในชีวิตของคุณคุณอยากจะใช้ ชีวิตแบบไหนก็ได้พัฒนาตัวเองแบบไหนก็ได้การเงินของคุณคุณอยากจะใช้อะไรก็ได้ในอนาคตข้างหน้า เพราะมันเป็นชีวิตที่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น ตามลำดับ หลังจากนี้ต่อไปคุณจะไม่ลงต่ำแล้ว นะคะ แม่หมอสังเกตพลังงาน น่าจะ2วันแล้วนะ พลังงานของคนที่แม่หมอเห็นว่าคุณไม่ตกต่ำแล้วอ่ะ คุณไม่ตกต่ำจากการเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยนตัวตนจากภายในอ่ะ ทีนี้คุณเปลี่ยนจากภายในโลกภายนอกของคุณเปลี่ยนทันที จากที่เมื่อก่อนมีความคิดแบบนี้ อะไรแบบนี้ลองคิดแบบใหม่ดูสิ ดีกว่าไปนั่งเครียดนั่งกังวลเนาะ คุณก็เลยว่าลองคิดแบบนี้ดู ลองทำแบบนี้ดู ลองมองแบบนี้ดูพอเริ่มต้นทำจากจิตจากใจจริงๆข้างในเนี่ย เปลี่ยนจากข้างในจริงๆ คุณเห็นถึงความแตกต่าง คุณเห็นถึงความมหัศจรรย์ที่มันเกิดขึ้น แล้วเชื่อแม่หมอเถอะ คนเข้ามาชมในคลิปนี้ไม่มีความบังเอิญ คุณจะมีชีวิตที่ดีขึ้นจริงๆ แน่นอน เดี๋ยวแม่หมอจะให้ไพ่สำรับนี้นะคะ ช่วยบอกเพิ่มเติม นางฟ้า นางฟ้ารอคอย ประสบความสำเร็จ ลางสังหรณ์ แล้วก็หมดเรี่ยวหมดแรง เดี๋ยวแม่หมอขอขยายเพิ่มเติมนะคะ ว้าว เทวดา เทวดานางฟ้า เทหมดหน้าตัก มั่นคง เลิศมาก เลิศมากๆ คุณดูไพ่ใบนี้แล้วขนลุกอะไพ่ใบนี้แม่หมอขนลุกมากๆเลย มันเป็นพลังงานแห่งอำนาจ เป็นพลังงานของความมั่นคงอะ ของความมั่งคั่ง ใต้สำรับเป็นใจเย็น สิ่งที่แม่หมอขยายนะ ก็คือสิ่งที่ไพ่อยากจะออกมาบอกเพิ่มเติมก็คือว่าพลังงานของคุณน่ะ คุณอย่าด้อยค่าตัวเองนะ คุณมีจิตใจที่ดี คุณมีพลังงานที่ดี คุณมีนางฟ้าเทวดาคอยเกื้อหนุน คุณมีทีมที่เป็นนางฟ้าเป็นเทวดา คุณตัวคุณเองก็เป็นหนึ่งในทีมนั้นด้วยอ่ะ คุณเป็นหนึ่งในพลังงานเดียวกันกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่เขามีพลังงานที่สูง เป็นพลังงานของนางฟ้าเทวดา เป็นพลังงานของความถี่ที่ดีๆ มีความรัก มีความเมตตา หลังจากนี้ต่อไปคุณจะได้ใช้พลังงานนั้นได้มากขึ้นแน่นอน เพราะที่ผ่านมากระบวนการนั้นน่ะมันอาจจะอยู่ในใจของคุณ คุณก็รู้นะว่าคุณเป็นคนใจดีอะไรอย่างเงี้ย แต่ด้วยสถานการณ์ ด้วยจังหวะชีวิตมันยังไม่เปิดกว้างให้คุณได้ฉายแสง ยังไม่เปิดกว้างให้คุณได้สร้างศักยภาพในด้านความสามารถอะไรต่างๆนานานะ มันเลยกดคุณไว้ในตรงนั้น แต่หลังจากนี้คุณจะเฉิดฉายแล้วก็ปรากฏ ให้ทุกๆคนรู้ว่าคุณเป็น คนดี คุณเป็นคนดีในที่นี้มันควบคุมได้หลายๆอย่างความดีคือความสุข คนที่เป็นคนดีอ่ะคุณเข้าใจไหมคนที่เป็นคนดีคือพลังงานของสิ่งดีๆอ่ะพลังงานของความเมตตาพลังงานของความเบาสบายใครอยู่ใกล้ๆแล้วมีความสุขแล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณรอคอยพลังงานนี้นะให้มันผุดออกมา คุณรู้สึกว่าตัวเองเป็นแบบนี้นะตัวเองมีลักษณะแบบนี้นะ คุณรอที่จะบอกกับผู้คนนะว่าฉันเป็นแบบนี้นะฉันมีความรู้สึกแบบนี้จริงๆนะที่อยากให้ทุกคนมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นพลังงานของความเมตตาพลังงานของความเผื่อแผ่ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นพลังงานที่ดีๆที่ดีๆเลยแล้วคุณเชื่อไหมว่าชีวิตที่คุณดีขึ้นดีขึ้นเป็นลำดับเนี่ยจุด เขาเรียกจุดพีคที่สุดอะของชีวิตคนเราอะของคุณเนี่ยนะจุดพีคที่สุดอะคุณจะประสบความสำเร็จแล้วคุณจะไปยืนอยู่ในจุดที่ตัวเองสามารถที่จะแบ่งปันให้กับผู้คนได้แล้วโดยที่ไม่กังวลกับชีวิตของตัวเองละในที่นี้ไม่กังวลกับชีวิตของตัวเองนี่ก็คือว่าไม่ได้ช่วยเหลือจนชีวิตตัวเองแบบต้องลำบากอะไรอย่างนี้นะแม่หมอหมายถึงว่าคุณก็มีพรั่งพร้อมทุกอย่างมีความมั่นคงทุกอย่างความมั่นคงมันเกิดขึ้นในใจของคุณทุกอย่างคุณไม่ต้องทำงานเหนื่อยเหนื่อยมากถึงขนาดแบบโอ้โหทุ่มเทแรงกายแรงใจจนหมดเรี่ยวหมดแรงขนาดนั้นอ่ะมันจะไม่มีคุณจะทำงานเท่าไหร่กำลังก็ไม่หมดแบบนั้นเลยคุณจะทำงานเท่าไหร่พลังก็ไม่หมดคุณจะไม่เหนื่อย เพราะมันอยู่ในจุดของบารมีของคุณมันเติมเต็มตัวตนภายในของคุณมันปรากฏ พลังหรือ power ของคุณมันถูกปลุกขึ้นมาพอมันถูกปลุกขึ้นมาทุกอย่างทำมันก็ไม่เหนื่อยคุณจะรู้สึกถึงวันนั้นคุณเชื่อแม่หมอว่าคุณจะสัมผัสได้ถึงวันนั้นที่เป็นวันที่คุณไม่รู้สึกเหนื่อยในการ ทำความดี คุณจะไม่รู้สึกเหนื่อยในการ แบ่งปันสิ่งดีๆให้กับผู้อื่นคุณจะทุ่มเทกับสิ่งที่คุณทำด้วยความรักด้วยหัวใจโดยที่คุณจะไม่มีปัญหาทางด้านการเงินให้มาเป็นปัญหากวนใจว่าฉันจะได้เผื่อแผ่สักทีหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือเป็นปัญหาทางด้านการงานความรักใดๆมันจะไม่มีเลยคุณจะอยู่ในจุดที่ fulfill ที่สุด เท่าที่ไพ่อยากจะออกมาบอกในตอนนี้นะ แล้วก็คุณสัมผัสได้ล่ะ คุณถึงได้ดึงดูดเข้ามาในคลิปนี้ คุณสัมผัสได้ถึงลางสังหรณ์บางอย่างว่าอะไรดีๆมันจะเข้ามาแล้วนะอะไรดีๆมันจะเข้ามาละ สิ่งที่คุณ รู้สึกว่ามันมีอะไรที่มันมีสัญญาณหรือมันมีทรายบางอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณ ที่ผ่านมาอาจจะไปเห็นตัวเลข Angel Number ซ้ำๆหรืออาจจะเห็นข้อความอะไรที่มันดูแบบ เหมือนกับว่าเฮ้ยเหมือนมาบอกเราโดยตรงเลยมาบอกเราอะไรแบบเนี้ยมันเป็นสัญญาณที่ดีมันเป็นลางบอกเหตุที่ดีสำหรับคุณ ให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วใต้สำรับก็คือการที่ใจเย็นๆก็คือเห็นไหมคุณเห็นกราฟพวกนี้ไหม มันจะดีขึ้น ในสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกวันนี้ทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะคะเฝ้าดูชีวิตของตัวเองดีขึ้นได้เลย แม่หมอการันตีเลยคุณจะเฝ้าดูชีวิตของตัวเองดีขึ้นดีขึ้นไปในทุกๆวัน คุณอาจจะมีชื่อเสียงในวงการของคุณมากๆ ในสายงาน ในการทำงานหรือมีชื่อเสียงในสังคม ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะ ชีวิตจะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับ แล้วมันเป็นการดีขึ้นที่แบบ มันไม่ใช่ว่าดีปุ๊บอย่างเงี้ย ดีปุ๊บคนที่ดีแบบบางคนเขาแบบดีปุ๊บแล้วเขาไม่ได้จับเอาความรู้สึกตรงนั้นไว้แล้วเขาก็ตกอีกดีอีกอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณไม่ใช่อ่ะ คุณจะดีขึ้นเรื่อยๆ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 ไปอย่างเงี้ย เป็นกราฟที่ขึ้นตลอดอ่ะ ชีวิตมันจะมีแต่ขาขึ้นตลอด คุณจะไม่ตกต่ำเอาจริงๆเป็นคำอวยพรของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของครูบาอาจารย์ของคุณเลย ที่อยากจะบอกกับคุณว่าชีวิตของคุณจะไม่ตกต่ำแล้ว คนที่เข้ามาชมคลิปนี้ คุณจงมั่นใจและจงบอกกับตัวเองเลยว่า หลังจากนี้ต่อไปชีวิตฉันจะมีแต่สิ่งที่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นแน่นอน ฉันน้อมรับคำทำนายนี้และฉันจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง และพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน คุณทำได้ คลิปนี้ไม่มีความบังเอิญ คุณอยู่ในพลังงานนี้แล้วนะคะ แม่หมอก็ขออวยพรให้คุณมีความสุข ใช้ชีวิตแบบมีความสุข แล้วความสุขจะดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการเข้ามานะคะ ขอบคุณมากค่ะ